คุณโรจน์ออกมาหน่อยค่ะ มีคนมาหา เขาหอบดอกไม้ธูปเทียนมาด้วย
ใครอ่ะอ้าวอุดร อ้าวเข้ามาเข้ามา โอ้นี่หอบดอกไม้ธูปเทียนจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนล่ะเนี่ย
ก็ไหว้อาจารย์สาโรชกับอาจารย์ผู้หญิงนั่นแหละครับ ขออภัยนะครับที่มารบกวนตอนเย็นตอนค่ำแบบนี้ คือเมื่อกลางวันผมไปดูประกาศผลสอบกพผมกับวินัยจรัญได้ทุนไปเรียนโทวิชาการศึกษาที่อเมริกาหมดทั้ง3คนเลยครับอาจารย์
โอ้
โอ้ตายแล้ว
<laughs>
จริงเหรอเนี่ยสาโรช
ครับครับ
โอ้ เก่งจริงๆยินดีด้วยนะจ๊ะ
แหมก็ทำไม่ได้อาจารย์สาโรชกับท่านอาจารย์ผู้หญิงยับยั้งผมไว้คราวนั้นอนาคตผมคงมืดมนอยู่ในคุกแหละครับดูสิครับสำรวมขึ้นเยอะเลยผม <laughs> และหากไม่ได้ท่านอาจารย์คอยเคี่ยวเข็นขณะพวกผมเรียนให้ผมมีความรู้ประดุจนักปราชญ์มีความประพฤติประดุจผู้ทรงศีลผมจะไม่มีวันมีวันนี้ได้เลยครับผมขอกราบแทบเท้าขอบพระคุณนะครับอาจารย์
โอ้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 เจริญสุขเถอะเจริญสุขเจริญสุข
ครับ
โอ้โหดีใจจริงๆเลย ทั้งดีใจกับสามคนที่กวาดทุนกพมาเรียบวุฒิดีใจกับสถาบันเรา อย่างนี้พูดได้เต็มปากว่า ไม่มีสถาบันผลิตครูไหนสู้เราได้
ข่าวดีมากๆอย่างเงี้ยพาสามคนไปเลี้ยงที่เอราวัณเลยดีไหมคะคุณ
โอ้ดีสิดีดีดี
ดีครับ
ติดต่อวินัยกับจรัญให้ทีนะอุดร
ได้ครับอาจารย์
ถ้าตามตัวได้แล้วก็เขาว่า